Kondosan.
เป็นวันที่สมบูรณ์แบบของหมาป่า เขาอยากกินสลัดดีๆในวันนี้
ถ้าฉันเก็บผักกาดหอมแล้วก็แครอทแล้วก็หัวไชเท้าแหมอร่อยแน่ๆสลัดสมบูรณ์แบบของเราแฮะ
หมาป่าไปที่สวนของเขาอย่างตื่นเต้น เขากำลังจะไปเก็บผักที่เขาปลูกอย่างระวัง แต่เขาเห็นอะไรนะ
เออ โอ้สวนของฉันสวนของฉันเออใครใครกันที่ทำแบบนี้กับสวนฉันได้
สวนของหมาป่าเต็มไปด้วยรู แครอทผักกาดหอมและหัวไชเท้าไม่เหลืออยู่อีกแล้ว
แครอทของฉัน คนที่ทำเรื่องนี้จะต้องชดใช้
หมาป่ามองไปทางขวาและทางซ้าย ตอนแรกเขาไม่เห็นใครเลย แต่แล้วหูคู่หนึ่งก็ดึงความสนใจของเขา
นั่นอะไรอ่ะ
จากนั้นเจ้ากระต่ายก็ออกมาจากรูหนึ่งในสวนของเขา
นั่นมันก็ตายเหรอเดี๋ยวได้เห็นดีกันเออจับได้แล้ว
กระต่ายมุดไปออกอีกรู หมาป่าไล่ตามมัน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยชบไอ้ อามานี่เลยเจ้ากระต่ายเจ้าเล่ห์ฉันรู้ว่าจะต้องจัดการนายยังไง
ไม่ว่าหมาป่าจะพยายามแค่ไหน
เฮ้ย
เขาก็จับกระต่ายไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย พอกันที ฉันจะขอให้นักประดิษฐ์ช่วยฉัน
หมาป่ารีบวิ่งไปหาแพะนักประดิษฐ์ทันที
ใครฉลาดที่สุดสวยที่สุดแล้วก็น่ารักที่สุดในหมู่แพะเพื่อนรักจ๋าช่วยฉันทีนะ
แพะนักประดิษฐ์กำลังซ่อมตู้หนังสือในห้องทำงาน
ไงหมาป่า ก็อย่างที่เห็นน่ะฉันยุ่งนิดหน่อยอะนะ
เฮิมฉันฉันต้องการกำจัดตัวรำคาญที่ทำลายสวนของฉันน่ะ
มีอะไรเหรอนายเจอแมลงกินผักอย่างนั้นเหรอ
เธอจะเรียกแบบนั้นก็ได้
งั้นฉันจะให้ยาฆ่าแมลงกับนาย
ไม่ไม่เอายาฆ่าแมลงเฮ้ยอะไรอยู่ข้างๆเธอน่ะ
นี่เหรอเครื่องตอกตะปูของฉัน ฉันสร้างชั้นวางหนังสือให้แพะอัจฉริยะแต่ฉันไม่อยากถูกมันตอกนิ้วอ่ะ
มันดูดีจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วดูดีนายวางตะปูมันจะถ่ายรูปเอาไว้แล้วเมื่อเห็นตะปูอีกครั้งหนึ่ง
ทันทีที่เครื่องจักรเห็นตะปู มันก็ลดค้อนลง
เธอเก่งมากเลยนะนักประดิษฐ์ให้ฉันยืมมันสักสองสามชั่วโมงสิฮะ
อืม มันใช้ไม่ได้กับแมลงในสวนนายนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยนะฉันสัญญาว่าฉันจะเอามาคืน
ก็ได้เอาไปแต่ใช้ระวังด้วยล่ะ
หมาป่าหยิบอุปกรณ์ของแพะนักประดิษฐ์และกลับไปที่สวนของเขาอย่างตื่นเต้น เขาติดค้อนอันใหญ่ไว้ที่ปลายอุปกรณ์และวางเครื่องไว้ในสวน
ทีนี้ฉันจะถ่ายรูปของเจ้ากระต่ายนั่นโอเคทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวได้เห็นกัน
หมาป่าทำสมาธิในการจับกระต่าย
<laughs> อุ๊ปส์ ฉันพลาดแฮะ
หมาป่าตั้งสมาธิอีกครั้ง
ฉันจับได้แล้วอึ๊บเฮ้ยไม่ได้ผลอีกแล้วเฮ้ย
หมาป่าตัดสินใจจะลองอีกครั้ง
ครับ อึ๊บได้ตัวแล้วอ่านี่ อ่า
หมาป่าจับกระต่ายได้แต่เขาสะดุดและล้มลงไปอีกทางจนเผลอกดปุ่มถ่ายรูปโดยไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยเครื่องจักรนายถ่ายใครไปกันแน่เนี่ยไม่ใช่ฉันสินายต้องถ่ายรูปเจ้ากระต่ายแน่
อุปกรณ์เริ่มมีเสียงดังออกมา
โอ้
แล้ว
โอ้แม่จ๋า
หมาป่าตกลงไปในโพรงกระต่ายโพรงหนึ่ง
เออหยุดเครื่องเทเอา ฉันฉันฉันคุยกับนายนะเอา เออเอาพอแล้วโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย เออ ฉันถูกหุ่นยนต์โจมตีอ่ะ แม่จ๋าเออ
ขณะที่หมาป่าพยายามกำจัดเครื่องจักรที่อยู่ในสวนแพะนักประดิษฐ์ก็เบื่อที่จะรอเขาและมาที่สวนของหมาป่า
ฮะ เฮ้
โอ้ย
หมาป่า
นี่นักบัณฑิต <laughs> ช่วยด้วยโอ้ย
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ช่วยด้วยเซอ่ะเออ
นายทำอะไรกับเครื่องของฉัน
ปิดมันที มัน ตีหัว ฉันใหญ่แล้วโอ้ช้าอ่ะโอ้แย่แล้วโอ้ย
<laughs> นายดูตลกมากเลย <laughs> ทุกคนน่าจะได้เห็นนะ
เออ เออ
แพะนักประดิษฐ์ปิดอุปกรณ์ให้
<laughs> โอเคหมาป่าไม่เป็นไรแล้วนายออกมาได้
ออกไปได้แน่นะ
ใช่ใช่ออกมาเถอะ
แน่ใจเหรอฉันจะออกไปแล้วนะอะออกมาแล้วล่ะเอออุ้ยโอ้
มามามาฉันช่วยเองมา
โอ้พระเจ้า ฉันถูกตีอยู่เป็นชั่วโมงเลยล่ะโอ้ยเจ็บ
<laughs> ฉันบอกแล้วมันใช้สำหรับตอกตะปูไม่ใช่แมลงอ่ะ
แต่มันใช้กับกระต่ายได้ไหมล่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องนั้นหรอกแต่ใช้กับหมาป่าได้
โอ้ อย่ามาหัวเราะสิฉันปวดหัวอยู่นะเนี่ยโน
<laughs> นายดูตลกมากเลยหมาป่า
ไม่เอาหน้า มันน่าตลกตรงไหนอ่ะ
<laughs> ก็ดูสิเนี่ย
หมาป่าเริ่มดูวิดีโอตอนแรกเขาไม่ชอบเอามากๆ แต่แล้วเขาก็หัวเราะออกมา
<laughs>
<laughs> มันมันดูตลกจริงๆด้วยดูสิดู
เออ
หน้าฉันมึนไปหมดเลย <laughs>
เฮ้ ความคิดตลกตลกผุดขึ้นในหัวฉันแล้ว
ส่วนหัวของฉันมันไม่ทำงานและตอนนี้มันมึนน่ะ
นายน่ะไปพักเถอะนะ มีบางอย่างที่ฉันต้องทำในทันที
ขณะที่หมาป่างีบหลับแพะนักประดิษฐ์ไปที่คอมพิวเตอร์ของเธอ เธอวาด เขียน ทำงาน ทำงาน และทำงาน
ฮ่าเจ๋งมากเลย ทุกคนจะต้องรักมัน
แพะนักประดิษฐ์วิ่งไปที่บ้านของหมาป่าและเคาะที่ประตูบ้าน
หมาป่าหมาป่า
อย่าเสียงดังฉันยังปวดหัวอยู่เลยอ่ะ
ดู ดูสิ่งที่ฉันสร้างสิ
เธอทำอะไรเหรอ
เกมที่ยอดเยี่ยม
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะเล่นเกมหรอกนะ
แต่เกมนี้สนุกมากเลยนะ ฉันเล่น นายดู
แพะนักประดิษฐ์เปิดเกมที่เธอสร้างขึ้นบนแท็บเล็ต
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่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 มันฉันเนี่ยอะ
ใช่ นี่คือนาย ดูสิ ฉัน ฉัน ฉันตีหัวนายฮ่า
โอ้พระเจ้าเธอห้ามเอาเกมนี้ให้ใครดูเด็ดขาดเลยนะมันน่าอายจะตายอ่ะ
อ้าว มันเป็นแค่เกมและมันก็สนุกมากอ่ะ
เอ อฉันแค่อยากได้แครอทนิดหน่อยอ่ะนี่เธอไม่สงสารฉันเลยเหรอฮะ
อ้าว อืม มาเล่นกันเถอะหมาป่า มา มาเล่นด้วยกันเถอะนะ
งั้นก็ได้เล่นก็เล่นนะ
อ่า นี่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  <laughs> สนุกจังเลย <laughs> นี่แน่ นี่แน่